โดนพี่น้องเลยหนูน้อยอีกนี่ยกล้สบายดีเนาะท่านผู้เบิ่งและก็ท่านผู้ชมเนาะทุกท่านมื้อนี้ก็บพบค่อยอีกบ่าวบ้านนอกแสแนลเนาะสำหรับมื้อนี้สิพาทุกท่านมาหาไส้กับดักกระแตหรือกับดักหนูอีกคือเก,ก่าพี่น้องเลยนี่มีกลับมา ฮุกฮุกด่างพี่น้องเลยลุ้นเป็นน้ำแน่แล้วก็บ่มีน้ำแน่เนาะนเนื้อมันนี่ก็คือมักนัดพี่น้องเลยมักนัดสุปหอมใสเถื่อตะบ,บิดเนาะใสข้างเล็กโอ้โหสีได้บ่ได้เอาเนื้อมักนัดเนี่ยเดี๋ยวมาลุน้นมาเบิ่งน้ำค้อยเนาะบ้านเอื้นเส่าอันนี้ค่อยไปใสก่อนพี่น้องเลยไปเลยรางที่หนึ่งเขาเนาะ Né bao mày thang lang nữa là nong này bên này nọ nữa nhựa nữa nữa lông nữa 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 สำหรับสูตรของค่อยละที่ว่าเขาเฮ็ดมาจากโรงงานละเล็กนเนาะนี่แต่ค่อยเอาออกเล็กค่อยเอาไม้ใส่มันยังลั่นง่ายติดดีพี่น้องเลยเนี่ย ใส่แล้วลางหนึ่งเนาะพี่น้องอย่างหา้าลางเนาะบรรยากาศยามแรงพี่น้องเลยเดี๋ยวค่อยขออนุญาตใส่อีกก่อนอย่างหา้าลางเดี๋ยวมาพบกับค่อยบัดยามอื่นเชาน้าเนาะว่าสีไดหนูหรือกระเตจังใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามค่อยในเดอ้ออ่ะสบายดีตอนเชาน้าเนาะทุกๆคนนี่ก็ได้เวลายามกับดัก เอาละเนาะบุหูสีถือกระแตหรือน,นูเนาะเนือกเป็นเงือมังนัดเนาะพี่น้องเนาะกับระท่านซุกบันไดมังนัดสีได้บุได้ยังได้ก็มาลุ้นมาเบิ่งน้ำค่อยเดอ้อนี่ก็ตอนเช้าแล้วเนาะตะเป็นยังบุท่านขึ้นพี่น้องเลยประมาณหกโมงครึ่งเด่นบรรยากาศอยู่สวนทุเรียนเนาะพอลายใหญ่ห้างแต่เบิ่งกับดังเัาเลยเนาะพี่น้องเนาะไป ใส่ยูเนี่ยล่ะเมื่อวานนี่ติดหรือบ่ติดชิถึกหรือบ่ถึกเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งโอ้ถึกแล้วพี่น้องเอกล่างที่หนึ่งนะเนี่ยหนูพี่น้องเอยลื้นหนูหนูถึกแล้วถึกแล้วพี่น้องเอกลื้นหนูเนาะหนูน้อย หนูน้อยน้องเอ้นี่เนาะตัวที่หนึ่งลางที่หนึ่งน้องเอ้เนือกัยญังยู่เดียวค่อยใส่ปลาไว้อีก ไปลุ้นล่างต่อไปเนาะพี่น้องเนาะล่างที่หนึ่งกระถึกแล้วหนูน้อยเนาะมาเบิ่งล่างที่สองพี่น้องมาลุ้นนี่ยุ่นในป่าพี่น้องเลยเข้าป่าล่ะโอ้ล่างที่สองยังบะถึกพี่น้องเลยยังบะถึกเนาะยังอาอยู่อย่ามันไปเบิ่งล่างต่อไปเนาะพี่น้องเนาะที่สาม รางที่สามกันอยู่ป่าบ่อนพี่น้องเอ้ยป่าบ่อนนี่แหละใส่เต็มห้อยโอ้ยังบุ้ทึกพี่น้องไงรางที่สามมันบุมมากเนื้อมังนัดบ่ขัเบิ้องรางที่สี่พี่น้องเอ้ยเนื้อมังนัดบุ้ทึกบุ้ทึก ลางที่สี่กัยังบุงี่น้องเลยเดี๋ยวไปเบื้องลางที่ห้าเลยอยู่ทางนี้ใกล้ๆนี่แหละเบื้องลางที่ห้าโอ้ลางที่ห้าก็โดนพี่น้องเลยหนูน้อยอีกนี่ถึกกัน,นูน้อยมาเนี่ nói một chữ là à, như là cả, nhang vô thì nó này ừ. nó nói nó nó điều quay xảy vậy nó mà giảm bị bật tỏ lên nó ơi หลังสุดท้ายถือบัถือเนาะหลังสุดท้ายนี่โอ้ยังบัถือพี่น้องเลยมาสรุปเนาะพี่น้องเนาะผลงานมังนัดเฮาหรือว่าสัปประรดเนาะ6กหกหลงังได้หนูสองตอพี่น้องเลยดีกว่าบัดได้เนาะ เนื้อมักนั่นนี่ใส่เต่อตะบิดถือว่าบประมาณห้าวเนื้อมักล้วยพี่น้องเลยเนื้อมักล้วยคลิปก่อนนั้นได้ห้าหกตัวเลยอันนี้ได้แต่สองตัวเนาะเดี๋ยวขอจบคลิปไว้เท่าน,นี้พี่น้องเลยพบกับค่อยในะคลิปต่อไปเนาะบ้าวันน็อกแชนแนลแล้วก็ภาคกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลเดอ้อขอคมคมุกขอบใจที่ติดตามรับชมนเออนาะเจอกับค่อยในคลิปต่อไปเดอ้อพี่น้องเดอ้อ